สวัสดีค่ะ พวกเราทีม OLD จากมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ หากเราพูดถึงเวชภัณฑ์ดูแลผู้สูงอายุที่เป็นผู้ป่วยติดเตียง ผลิตภัณฑ์ในการดูแลผื่นผ้าอ้อมจะเป็นสิ่งจำเป็นอันดับต้นๆใน list ที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ซึ่งเราพบว่าในปัจจุบันผลิตภัณฑ์ในลักษณะนี้จะไม่ได้มีวางขายในตลาดมากนัก ซ้ำผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่บ้างก็แพง บ้างก็มีสารเคมีเป็นองค์ประกอบ มันจะดีกว่าไหมคะ ถ้าเรามีผลิตภัณฑ์ที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ อีกทั้งมีราคาที่ต่ำสามารถเข้าถึงได้ ซึ่งเจลดูแลป้องกันฟื้นฟูผื่นผ้าอ้อมในผู้สูงอายุ OLD เป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถตอบโจทย์สิ่งเหล่านี้ค่ะ โดยเจล OLD ของเรามีส่วนประกอบของโปรตีนแบคทีเรียซิน ผ่านการวิจัยมาแล้วว่าสามารถลดปริมาณแบคทีเรียและเชื้อราที่อาจก่อให้เกิดการติดเชื้อบริเวณที่เป็นผื่นผ้าอ้อม มีสารสกัดจากว่านหางจระเข้ใบบัวบกและมะเขือเทศ ที่ช่วยในการเพิ่มความชุ่มชื้นและความแข็งแรงให้กับผิวหนัง อีกทั้งยังมีฟิล์มเหลวเคลือบปกป้องผิวทำให้ไม่เกิดอาการปวดแสบเมื่อมีการสัมผัสกับปัสสาวะหรืออุจจาระของผู้ป่วย ไร้สารสเตียรอยด์ปราศจากพาราเบนอ่อนโยนต่อผิวหนัง สามารถนำมาใช้ในการดูแล ป้องกันและฟื้นฟูผื่นผ้าอ้อมในผู้สูงอายุที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงได้เป็นอย่างดีค่ะ โดยกลุ่มลูกค้าที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ จะเป็นกลุ่มผู้ป่วยติดเตียงที่มีโอกาสในการเกิดผื่นผ้าอ้อม ซึ่งส่วนใหญ่จะมีอายุในช่วง หกสิบถึงแปดสิบ ปีค่ะ ส่วนลูกค้าที่จะซื้อผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ จะเป็นกลุ่มผู้ดูแลผู้ป่วยติดเตียงอายุ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า ปีค่ะ OLD ของเรามีคู่แข่งทางการตลาด แต่ถ้านำมาเทียบในส่วนของสารสกัดธรรมชาติที่ใช้ และราคาพบว่า OLD ของเราดีกว่าแน่นอน พวกเธอไว้ใจได้ สามารถติดต่อพวกเราได้ทางช่องทางนี้เลยค่ะ ไว้ใจ OLD ดูแลคนที่คุณรัก OLD the best for you OLD สวัสดีค่ะ